แอดมินสวัสดีจ้า สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ วันนี้มาพบกับแนวทางฮานอยค่ะ งวดประจำวันที่ 19 พฤศจิกายนนะคะ เป็นแนวทางของวันอาทิตย์เนาะ สำหรับงวดวันที่ 18 ที่ผ่านมานะคะแอดมิน ฟัน 2 รอง 1 เนาะผลออกนะคะ พิเศษนั้นมาที่ 386แอดมินให้ 384 ไปมาเพิ่มแต้ม 2 แต้มเนาะขออภัยด้วยนะคะสำหรับเลขชุด 3 ตัวให้ 910 มันไม่มาเนาะสำหรับเลข 3 ตัวนะคะ วันนี้แนวทางฮานอยนั้นประหยัดตัวเลขออกมากเลยนะคะทุกท่าน <laughs> มาซ้ำกัน 5569 เนาะ จะแบ่งหน่อยก็ไม่ได้เนาะ สำหรับ ตัวฟัน 2 นะคะ ไปหลักร้อยรอบ VIP เนาะแอดมินขออภัยด้วยนะคะ มาหลักร้อย สำหรับเลข 1 ฟันรอง 1 นั้นมาที่ 771 รอบปกติ อยู่นะคะ แล้วก็ ชุดเลขชุดให้ 95 สูตรแอดมินคือ ตายตัวเนาะ0 1 2 3 4 5 นะคะ มันมา 69 รอบ พิเศษกับ VIP แล้วก็เบิ้ล55 2หน่อยด้วย ส่วนท่านใดรูดเด่น 89 นั้นจะได้อยู่นะคะ 2 เด้ง แต่ว่ามันไม่มาเนาะให้ 9 มาคู่โต๊ด 8338 ขออภัยด้วยนะคะสำหรับเลขชุดเด่นชุดกันของวันที่ 18 เนาะ วันนี้เรา มาดูของวันที่ 19 กันดีกว่านะคะ วันที่ 19 เด่นวิ่งรูดวันนี้คัดได้ตัวเดิมนะคะ ได้สูตรเดิมมา เด่นวิ่งรูด ทาง <laughs> จังหวัดแอดมินหนาวแล้ว จังหวัดท่านหลายๆท่านหนาวหรือยังเนาะ ลมหนาวนะคะ วันนี้ฟัน2รอง1เหมือนเดิมนะคะ ฟัน2รอง1รอง1นะคะ เอาหนาวแล้วลิ้นก็พันกัน สำหรับเลขชุดนะคะชุดเด่น ชุดกันเหมือนเดิม ส่วนเลขชุด เอ้ยไม่ใช่ ส่วนเลข 3 ตัวไม่มา 3 วันแล้วเนาะ3 วันแล้วนะคะ วันที่ 4 นั้น ลอง ตามกันดูเนาะแต่ว่าวันนี้อาจจะมีเบิ้ลด้วยนะคะ โอ้ขออภัยด้วยนะคะ เสียงสุนัขแอดมิน มีคนมาอยู่หน้าบ้านมันก็จะเห่านะคะ ขออภัย อย่างยิ่งเด้อ ชุดเด่นมี 10 12 13 14 23 24วันนี้ชุดเด่นของเรามี 6 ชุด แล้วก็ชุดกัน 11 15 20 ท่านใดอยากเข้า สมัครสมาชิกนั้นก็แอดไลน์ทักหาแอดมินได้นะคะ ใบแอดไลน์แอดมินยังหาไม่เจอเนาะเดี๋ยวต้อง ไปดู กล่องอีกกล่องหนึ่งนะคะแอดมินอาจจะเก็บไว้แต่ว่าทุกท่านก็รับชมคลิปย้อนหลังกันดูน่าจะมีลิงก์ไลน์ในนั้นนะคะ ก็ มีประมาณนี้สำหรับวันนี้ติดเบิ้ลไว้ด้วยนะคะติดเบิ้ลไว้ด้วยส่วนเลขฟัน แอดมิน ฟันให้กับสมาชิกเนาะไม่ได้การันตีว่าเลขฟันจะมาทุกวันนะคะแนวทางเลขฟันนั้น1ชุด2ชุดนะคะแอดมินไม่ได้ ฟันเข้าทุกวันแต่ ก็เดี๋ยวจะมีสมาชิก <laughs> ท่านใดที่ติดตาม เป็นสมาชิกอยู่ก็มาคอมเมนต์ยืนยันให้แอดมินหน่อยนะคะยังไงก็ขอให้โชคดีกับแนวทางค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันนะคะสวัสดีค่ะ